พาไปหาที่เที่ยวกันหน่อยแล้วกันนะคะ โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือทททสำนักงานอุทัยธานี ร่วมกับอำเภอลานสัก องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งนางามค่ะ จัดงาน Balloon Festival Uthaithani สองพันยี่สิบสี่ ในระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ งานนี้นายชาดาไทยเศรษฐ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุทัยธานีเป็นประธานเปิดงาน Balloon Festival Uthaithani สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ ที่จัดขึ้น ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ธันวาคมโดยมีนางสาวซาบิดาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมนะคะ โดยการจัดงาน Balloon Festival Uthaithani สองพันยี่สิบสี่ ก็จัดขึ้นเพื่อกระตุ้นให้เกิดการเดินทางเข้ามาท่องเที่ยว และสร้างรายได้เข้าสู่จังหวัดอุทัยธานี รวมถึงประชาสัมพันธ์และสร้างการรับรู้เอกลักษณ์ที่โดดเด่นของจังหวัดอุทัยธานีภายในงานก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจนะคะ อย่างเช่นการโชว์บอลลูนสวยงาม การออกร้านจำหน่ายอาหารคาวหวาน การออกร้านจำหน่ายของที่ระลึกของชุมชน กิจกรรมถ่ายภาพจุดเช็คอิน และการแสดงดนตรี โดยงานนี้จัดที่ไร่ริมเขาบริเวณหมู่ที่ สาม ตำบลทุ่งนางาม อำเภอลานสัก จังหวัดอุทัยธานีค่ะ ช่วงสัปดาห์นี้เนี่ยหลายพื้นที่จัดกิจกรรมสำหรับการไปเที่ยวนะคะ อย่างงานกาชาดเองก็จะเสร็จสิ้นวันพรุ่งนี้ไปกันได้
ค่ะ อืม
หรือใครสนใจซื้อสินค้า โอท็อป ไปงาน โอท็อปซิตี้ ที่เมืองทองธานี
หมดพรุ่งนี้เหมือนกันไหม
หมดพรุ่งนี้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกสัปดาห์นี้เสาร์อาทิตย์นี้เลือกเที่ยวได้เลย ใครใกล้ตรงไหน ใครอยากไปช็อปสินค้าแบบไหนไปตามจุดต่างๆได้เลยค่ะ
ค่ะ ส่วนที่ห้างสรรพสินค้าตอนนี้ hard sale เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะคุณ
โอ
ต้องวางแผนเรื่องของการเดินทางด้วยนะ
้ <laughs>